อืม กุ้งพัน ข้าวปุ้น <laughs> มาพี่น้อง คำใหญ่ๆคือเก่าค่ะจังแซ่บ ข้าวตาสวดๆคำหน่อยๆก็นั่งพับเพียบกินอยู่บ้านกับพี่น้องค่ะเออกินโชว์ไม่ต้องคำใหญ่ๆตาสวดๆเชียว <laughs> อืม เหมือนกัน ผัก ฟังมัน ผัก คำใหญ่ๆ อันนั้น
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเซฟมามุงคุณเซฟลาวิน
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสาวเดือนค่ะมาพบมาพอกันกับบรรยากาศนอกบ้าน คือครึ้มจ้ะเมื่อกี้ยังบ่ครึ้มเลยจ้ะพี่น้องจ้ะเออพอออกมาละครึ้ม สาวเดือนได้อะไรล่ะพี่น้องจ้ะได้เมนูแซ่บเมนูนัว กับคนหน่อยกันนอกบ้าน ตำส้มตำกุ้งดองค่ะ แซ่บบ่ ตำบักหุงกุ้งดองพี่น้องเอ้ยนี่ ขวดโคกใส่เลยจ้ะ ขวดโคกใส่พวกเจ้า แซ่บบ่ <laughs> กุ้งดองดองชั่วโมงนึงค่ะจะดองโดนค่ะมันดำโพด <laughs> บ่ได้มักดำก็ดองไปเลยจ้ะเออ ข่อยบ่ดอง ข่อยบ่ดองโดนค่ะบ่มักดำปานใด <laughs> กับคนหน่อยวันนี้ คนหน่อยขอบคุณเพิ่นก็ดู
อืม
ขอบคุณ
คุณ
ทุกคำอวยพรนะคะ
คุณ ทุกคนขอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขาดบ่ได้เก่าขนาดก็สิลืมสเต็ป มีเธอไร้อุ่นใจตารวงข้าวพกพาไปได้ทุกที่ สะดวกทุกเวลา <laughs> อารมณ์ดีเนาะสาวเดือนเจ้าโอ้ยคนเฮาน่ะพี่น้องค่ะเออใส่ก็มีทุกข์ถ้าเฮาทุกข์ใส่ก็มีสุขถ้าเฮาสุขมาค่ะจวด อืม บาดคอ หอนทองบาบๆคือว่ามาพี่น้องเอ้ยมีข้าวปุ้นอยู่ข้างหลัง เออข่อยบ่อยากตำใจ มาค่ะกินกุ้งทำไมถึงไว้หัวนี่กินหัวมัน ดูดอืม อืมอืมผักมาแต่สวน มีผักขาด้วยนะ กวางตุ้งนี่มาจากสวนงามฝึกฝน อืม อืม นี่วันเสาร์ น้ำมันไหลมาข้างหลังค่ะแต่ว่า พื้นที่มันคล้อยมาข้างหลังค่ะ <laughs> ไม่เห็นน้ำเลย มาแล้วค่ะ ปาดมาจับทำมันสูตรวิธีทำด้วยนะคะ จับ อืม ผักขา อืม มีคนถาม คือฟ้าวกินแล้วแบบ อืม เป็นคนกินจั่งซี้มาแต่ใดแล้วค่ะ อืม บ่ได้มักย่องกินเด้อจ้ะ อืมแซ่บบ่อืมเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาเทใส่น้ำน้ำแต่อืม ชุดเจ้าหญิงมักหลาย อืม ใส่บ่ถอด กุ้งพัน ข้าวปุ้น <laughs> มาพี่น้อง คำใหญ่ๆคือเก่าค่ะอืมจังแซ่บอืม ข้าวตาสวดๆคำหน่อยๆก็นั่งพับเพียบกินอยู่บ้านกับพี่น้องค่ะเออกินโชว์ไม่ต้องคำใหญ่ๆตาสวดๆเชียว <laughs> อืม <laughs> ม่วนใจ ผัก อืม สร้างมัน ผัก คำใหญ่ๆ <laughs> อืม มีวิธีดองและวิธีตำด้วยค่ะ เข้าไปดูได้ค่ะ ลงไหนค่ะ อืม ผักสลัด ปลูกแล้วอย่าถอนค่ะ เด็ดเอาแล้วสิปรุงอีก ปรุงขึ้นมาให้กินอีก อืม มีน้ำเหม็นค่ะ เอากันหลายน้ำเหม็นเหม็น อืม จับ <laughs> ตำเยอะแยะอีกแล้วค่ะ อืม ตำทอเก่าบักพริกค่ะพี่น้องมื้อนั้นปากข่อยมันแสบ ปากพองอืม อืม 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 ข้าวเลยลูก อืม น้อย ตำอย่างแต่ความเองเลยจ้ะแต่ละคลิปอืม <coughs> กินเบิดบ่เบิดกับเบิ่งมันจบพี่น้อง <laughs> อืมอืม ผักบุ้งด้วย อืม ยังไง ดูดหัวชอบ อืม กินข้าวนะลูก อืม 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 กระเจี๊ยบ เคลือบลำไส้ อืม ผักแต่ละตัว มีประโยชน์เบิดค่ะบ่เคยมีโทษเด้อค่ะผัก กินไปเลย สรรพคุณแตกต่างกันไป อืม เราล้มเดี๋ยวแดดอืมเดี๋ยวขึ้น บรรยากาศช่วงนี้จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เอาหนาวจักหน่อย อืม สวบเอาสวบเอา อืม กินลูกกิน ไม่แห้งกัน ตัวพูดกับมัน อะไร ล้มค่ะ ตับปาก อืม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  อืม ทำไมตีแม่อืม อืม จะขาดตะกำแม่แล้ว กิน เอาอยู่บ่ข้าวปุ้น แม่ไว้หนูเอาปะ สีสันเป็นไง อืม บ่เผ็ดเผ็ดรู้จัก พริกแม่ข่อยเผ็ดคัก อยู่ข้างล่างกู ตำเยอะมาก กุ้งสามขีด สามขีดนี่ห้า ห้ายูโร เอาหาไปคูณสามสิบหก คือร้อยกว่าบาทอยู่ ของทะเลบ่ได้กินสดๆดิ้นดองๆคือเขาเจ้าเนาะ อืม กินจั่งซี้ก็หรูหราแล้วจ้ะ มาพันปุ๊บ พันไป กับพันหยังกับพัน รถสาวเดือนเออ จะอย่าเว้ามากหลาย <laughs> อย่าเว้ามากหลายเด้ อืม เออโอ้ย เว้ยเว้าเล่นค่ะน้ำ เขาเจ้าบอกค่ะ ข้อยก็บ่เอาออกพร้อม ได้อรรถรสในการกินเนาะ อืมครับ ตัวใหญ่ค่ะ กินแซ่บบ่หัวซาลูกค่ะ กินแม่ลูก เอาบ่ข้าวปุ้นแม่ เอาบ่ข้าวปุ้น อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิขว่ำของแม่เอาเอาลูกข่อยคือเป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง หึอย่าเฮ็ดเนาะ อืม สิขว่ำส้มตำข่อย <laughs> จักบาทซะบ่หึ อืม อือฮึ คนกินแซ่บกินนัวอยู่เนาะอืม
Robot.
อืม เบิดแล้วจ้ะ บรรยากาศกำลังดี ครับ ตำบักหุ่งใส่ละ ใส่เส้นหน่อยๆนะ เริ่มเผ็ดแล้ว อืม อืม ลูกก็เฮ็ดน้ำส้มตำเนี่ย บักขามเริ่มเฉาเริ่มเหี่ยว อืม กระดาษไปไหนอ่ะ นั่งมา ปวดขา อืม ครับ หาสวย จำแบบนี้แซ่บ เสียงลูก กำลังแซ่บ อืม ทำสิบอก อืม เขาอยากกินเบิดค่ะพี่น้อง เบิดด้วยแล้วจ้ะ มันแซ่บนะ ไปกินก็เล่มไปนะจ้ะ ไก่บละจ้ะ อืม เอาละพี่น้องจ๋าป้าแซ่บนัวคักพี่น้องจ๋า บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกเลย รีบกินเปล่าไปค่ะพี่น้อง คนหน่อยก็อิ่มนะคะพี่น้องแต่ว่ากินบ่เบิด วันนี้ทำไมไม่หิวข้าวก็ไม่รู้ ปกติกิน เบิดก้อนแม่แหละ ตำบักหุ่งกุ้งสดกับแซ่บค่ะแซ่บเนี่ยค่ะมีมีมีวิธีทำขั้นตอนให้ดูด้วยนะคะพี่น้องค่ะ สูตรตำแซ่บๆเนาะว่าเขาสูตรตำจังใด ที่แซ่บแท้ นะคะมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะคะ สาวเดือนกับลูกสาวไปแล้วจ้ะก็ขอบคุณทุกคนนะทุกคำอวยพรนะคะเด้อที่อวยพรให้นางเนาะค่ะเนาะให้มีความสุขกันสุขสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงพบกันคลิปหน้าค่ะอยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนเด้อสวัสดีค่ะกันแล้วลูก สวัสดีค่ะกัน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย.